มารับน้องมาดาที่โรงเรียน ได้อะไร
ได้เอาไปทำการบ้านเธอการบ้านหนักนักกับเธอ
การบ้านเหรอ
ใช่ให้ไประบายสี ก็เขียน
ระบายสีคุณครูให้การบ้าน เดี๋ยวรอน้องมาดาก่อน อันนี้น้อง อันนา คุณครูให้การบ้าน
นักกับเธอ
อ๋อ ได้นมไหม เอาทำไม ทำไมไม่ได้นม
มันไม่ได้แจก
นมไม่ได้แจกเหรอ เดี๋ยวรอน้องมาดาก่อน ยังไง น้องมาดาออกมาแล้ว เปิดได้บ่ เปิดได้บ่ <laughs> เปิดได้บ่
แม่กลับมาเนี่ยนะเด็กฉันเนี่ยมาดาดูสิฉันได้นักกับ
ได้กันบ้านไหมน้องมาดา ครับผม เอาใส่กระเป๋าไว้ เดี๋ยวค่อยไปเช็ดอยู่บ้าน เขียนเลขหนึ่งบ่ทันได้อยู่บ่ ไป เดี๋ยวพ่อสิไปบอก ใส่กระเป๋า
เอาใส่กระเป๋ากัน
เอาใส่กระเป๋าอันน่ะ
เขียนลูกลิงเป็ดนะกับเขียนลูกกลางกับเขียนลูกกลาง
เขียนเลขยังไม่เป็นเหรอ ไปเอารองเท้าไหมกระเป๋า
เราไปจุ
มารับลูกสาวที่โรงเรียน อันน่าใส่กระเป๋า ใส่รองเท้าก่อน
ก็จะกินน้ำน้ำอ่ามันที่อยู่หน้าโรงเรียนอ่ะ
กินน้ำ โอเค โอเค ไป ไปซื้อ มารับลูกสาวที่โรงเรียน สองคน ใส่ดีๆ ใส่รองเท้าดีๆ โอ้ยอย่าเฮ็ดหยังหลาย ขึ้นรถ ผู้ใดสินั่งหลัง อัน อันนานั่งหลังก็ได้ เอา จะขับเองเหรอ ไปเลย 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 จะขับเองเหรอ
เราอยากกินน้ำยืดยืดหนาตรงนั้นนะ
โอเค เดี๋ยวพ่อจะพาไปซื้อ
แล้วก็กินไก่อันนั้นด้วยอ่ะ
โอเค โอเค ปิดคลิปก่อนนะ บ๊ายบาย
แล้วบอกว่า จะเมื่อนี้